สบายดีสบายดี อันนี้ Maekeo สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะอ่าเอวเพิ่นได้สามสิบสี่ครึ่งสะโพกเพิ่นได้อ่าสี่สิบเอ็ดครึ่งอ่าเฮาแต้มนี่เฮาต้องมา เบิ่งสะโพกก่อนเนาะสี่สิบเอ็ดครึ่งก็ได้สิบนิ้วอ่ามาห้านแล้วออกสิบนิ้วกับสามส่วนแปดเนาะสิบนิ้วกับสามส่วนแปดมันอยู่นี่เนาะเด้เฮาก็สิมาแทกสิบนิ้วกับสามส่วนแปดมันอยู่นี่แต่ว่าสิ้นนี้ Maekeo สีแต้มให้เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าสิ้นนี้เพิ่นน่ะ เป็นสิ้นลูกเดียว แต่ว่ามันได้โตไล่เนาะมันได้โตไล่เด้มันได้โตไล่แล้ว Maekeo สีแต้มให้เบิ่งให้เบิ่งก่อนเนาะบัดแล้วเราจังสีอ่า เอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าหมอนฮอดที่ได้โดยนี่ก็ได้สิบนิ้ว
อืม
บ่บ่ฮอดครึ่งสามสิบนิ้วกับสามขีดเนาะ โดยแล้วก็มาขีดนี่บัดนี้ อันนี้เป็นสะโพกเนาะอันนี้เป็นสะโพกสิบนิ้วกับสามส่วนแปดบัดนี้เรามาเอาเอวเนาะเอวได้แปดนิ้วกับอันนี้ได้ห้าเนาะห้าสี่สาวเซตศูนย์เนาะเป็นส่วนแปด เพราะว่าอันนี้สามสิบสองห้าสี่ได้แปดสี่สามสิบสองสามสิบสองสามสิบสี่หักออกสามสิบสองอย่างเหลือสองเนาะสองเป็นสองนิ้วตัวนี้เนาะสองเป็นสองนิ้วตัวนี้แล้วก็มันได้สิบแปดบัดนี้ครึ่งนิ้วเนาะอ่าครึ่งนิ้วนี่มาบวกใส่อยู่บนนี้ก็พอดีเป็นสาวเนาะสาวก็มาห้านห้าสี่สาวกะเอวเพิ่นได้แปดนิ้วห้าส่วนแปดมันอยู่นี่เนาะไก่ครึ่งนิ้วมาหน่อยนึง ไก่ครึ่งนิ้วมาหน่อยนึง มันอยู่บนนี้เนาะนี่เด็ก อันนี้เป็นเอวเนาะเอวตัวนี้ แปดห้าส่วนแปดนี่ ห้าส่วนแปดบัดนี้เฮามาแทกเบิ่งตัวนี้ก่อนเฮาสิมาเฮ็ดเก็ดก้นเนาะตัวนี้มันได้แปดนิ้วครึ่งเนาะแล้วเฮาสิมาเอาตัวนี้ออกสี่นิ้วเห็นบ่
โดย
สี่นิ้วนี่มันเก็ดก้นเนาะเก็ดก้นตัวนี้เก็ดตัวนี้เนาะ
โดย โดยโดย
โดยมันที่มันเก็ดตัวนี้ แล้วบัดนี้เจ้ามาแทกตัวนี้นี่ มันเลือดเท่าใดของเจ้านี่มันได้อ่านิ้วนิ้วกับห้าส่วนแปดแม่นบ่นิ้วห้าส่วนแปดบัดนี้เจ้ามาเอาตัวนี้ออกอ่าเฮ็ดเก็ดตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ออกสามกระเบียด สามกระเบียดอยู่นี่เจ้าก็ต้องเอาตัวนี้ออกสามกระเบียดเนาะนี่
โดย
เดี๋ยวบ่เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ แล้วก็มาคิดนี่ มาคิดแบ่งครึ่งนี้เนาะคิดแบ่งครึ่งแล้วเราก็คิดตัวนี้ลงของเจ้านี้ตัวนี้เอาลงมานี่มันเอาลงมา เจ็ดครึ่งเนาะเจ็ดนิ้วครึ่งเอาลงมานี่เพราะว่าสะโพกเจ้าดีสี่สิบปลายเนาะ
โดย
โดยเอาลงเจ็ดนิ้วครึ่งตัวนี้ก็ต้องเอาลงห้านิ้วครึ่งเอาลงเทือนละครึ่งเนาะคันหกนิ้วครึ่งก็เอาลงสี่นิ้วครึ่ง
โดย
คันอานาเอาลง ห้านิ้วก็ต้องเอาลงตัวนี้เจ็ดนิ้วเนาะอันนี้เอาลงเจ็ดครึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นห้าครึ่งเนาะโดย นี่ก็มาคิดจังซี่เนาะเอาได้เจ็ดตัวนี้มันเจ็ดล่างเนาะนี่
โดย
แล้วตัวนี้บัดนี้ตัวนี้มันเลือดเท่าใดเลือดนิ้วหนึ่งแม่นบ่
โดย
นิ้วหนึ่งเราจะเอาออกมานี่นิ้วหนึ่ง แม่นเจ็ดข้างโดยแม่นเจ็ดข้างเนาะตัวนี้แล้วเราก็มากิ้งบัดนี้นะ มากิ้ง บัดนี้เจ้าอยากได้เกล็ดทางหน้าบัดนี้สิ้นเจ้ากระแคบเนาะตัวนี้มันออกมานี่มีแต่สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งเนาะเจ้าก็เอาออกมานี่สี่นิ้วครึ่งแล้วสิ้นเจ้าแคบเจ้าเอาออกตัวนี้แต่ครึ่งนิ้วพอเพราะว่าตัวนี้เจ้ามันแคบเด้
อ๋อ โดยโดย
โดยแล้วก็ตัวนี้ก็เอาลงห้านิ้วครึ่งคือกันเนาะ
เก็ดท้องเนาะ
โดยตัวนี้มันเกล็ดหน้าท้องโดยทีละกะกิ้งเนาะกิ้งแล้วก็ไปหยิบเลย กิ้งแต่ละเกล็ดเลย
บ่ได้ใช้บรรทัดหว่ะมันก็สิซื่อว่ะ
บ่บ่ใช้ บ่กิ้งไปเลยเดี๋ยวเฮากิ้งไปเลย้
โอ
กิ้งสิเนาะแล้วกิ้งให้มันนั่นบ่บ่ใช้บรรทัดเด้
เออ
ซื้อมันก็ซื้อแล้วบ่ เฮากิ้งมันก็ไปตามนั้นน่ะ เด็ก
โอ้โดย
อ่ะกิ้ง กิ้งแห้งๆเน้นแห้งๆเลย
อันนั้นเอาให้ก้นก่อนบ่
เลยเออกิ้งตัวนี้ก่อน เน้นแห้งๆ เวลาเฮาเวลาเฮาพับครึ่งกลางจับเวลาเฮาพับครึ่งกลางเนาะอันนี้เพิ่นขั้วห้าซ้ายมันจะเฮาโตแล้วมันก็สิออกมาแบบนี้นี่มันก็สิบ่เห็นเนาะเด็กมันสิบ่เห็นเลย มันบ่ เวลานั่งมันก็สิบ่เห็นมันก็สิมาลีอยู่พี่เนาะขั้วห้าซ้ายเวลาเฮาพับครึ่งกลางตัวนี้มันปลายขั้วเนาะ ออกมาแล้วเฮาก็สิมาตัดออกมาแล้วเฮาก็สิมาแทกบัดนี้เนาะ
เป็นหัวตุ้ยเนาะ
จะหมดเลย
มันตัดเส้นไปหัวตุ้ย
ออกมาแล้วเฮาสิมาแทกนี่ถ้ามันได้อ่า อันนั้นเป็นสามสิบสี่เนาะสามสิบสี่มาห้านสองอ่า เออเดี๋ยวมันก็ได้อยู่ประมาณบ่สามสิบสี่ครึ่งเนาะเดี๋ยวอันนี้สามสิบหกก็เป็นสามสิบสองแม่นบ่ สามสิบสองอันนี้บัดนี้มันสามสิบสี่แม่นบ่สามสิบสี่ตัวนี้มันก็ต้องได้เป็นอ่า สิบเจ็ดเนาะ จังได้เนาะก็ได้เนาะอ่าประมาณนี้ก็ได้เด้มันก็สี มันก็สีบ่แคบอันนี้เพิ่นโตอีกประมาณจากนิ้ว โตอีกประมาณนะ
มันแปด
โดยแปดนิ้วเนาะแปดนิ้วมันก็กว้างพอดีละตัวนี้คันว่ากว้างเนาะนี่มันกว้างเด้นี่เห็นบ่ มันกว้างตัวนี้นี่กว้างเห็นบ่ถ้ามันกว้างหลายแล้วเฮาสิหยิบตัวนี้เข้าอีกเนาะ
อืม
หยิบตัวนี้เข้าอีกตึมนิ้วหนึ่ง โดยหยิบหยิบออกมาแล้วเนาะสิ้นอ่าคนอ้วบอันนี้นะเอวอ่าสามสิบสี่สะโพกสี่สิบเอ็ดครึ่งเนาะบัดแล้วเขาก็สิมากวกกวกดีกาโบให้กวกลงไล่เนาะสูงสุดก็ให้อยู่ประมาณอ่า สามนิ้วครึ่งเนาะให้สามนิ้วครึ่งเนาะเขาสิมีหน้าทองแบบนี้เขาสามนิ้วครึ่งพอดีเนาะบ่ให้เอาลงฮอตสี่นิ้วครึ่งบ่ฮอตเอาบางคนเอาลงไล่มันหิ้วเนาะเอาอยู่ประมาณสามครึ่งนี่แทกที่นี้มาโดย สามนิ้วครึ่งแล้วเขาก็มากวก ตัวนี้ก็เอาลงครึ่งนิ้วคือกันเนาะนี่ตัวนี้ก็เอาลงครึ่งนิ้วคือกัน โดย และตัวนี้เอาลง เอาลงครึ่งนิ้วแต่ว่าเอาออกนี้อีกครึ่งนิ้วเนาะเป็นนิ้วหนึ่ง โดยแล้วเขาก็มากวกเวลากวกเขาก็จับแต่ละลูกนี้ให้มันซื่อกันคือเก่านั่นแหละ
ทุกเทื่อต้องแม่นดุกลางแม่นบ่
โดย แมนทุกเทื่อเขาต้องเอาเอา
บ่อันดุกลางอันนี้นะแทกลงสี่นิ้วนี่นะเออสามนิ้วครึ่ง
โดยเขาต้องมาพับพับตัวนี้
โดย
พับตัวนี้ให้มันทอกันแต่ละลูกให้มันทอกันแล้วมันจึงไปสุดไส้กระยาเนาะ
โดย
มันสีสุดไส้กระยาเขาต้องมาพับตัวนี้ อันนี้ไม้บรรทัดบ่ฮอดเขาก็ให้กงที่เอาเนาะ แล้วเขาบ่ยักอันน่ะกิ่งเขาก็มาพับตัวนี้แบบนี้ จับตัวนี้ให้มันแน่นๆแล้วก็มาเกงกงตัวนี้ โอ้ออกมาที่เลยเนาะอันนี้ก็สิกงคือกัน กงมานี่เนาะอันนี้ นี่ นี่ก็จับให้มันซื้อกันแต่ละลูกเนาะ เฮ็ดคือกันคล้ายกันเลยต่างแต่ว่าใหญ่น้อยอันนี้นะจ๊ะออกครึ่งนิ้ว อันนี้ลูกก็ตัดเลยเลย ผู้ใดไซส์ใหญ่เนาะไซส์มือนั้นแม่นส เอวเท่าได้เอวสามสิบบ่มือนั้นเอวสามสิบสองบ่ทิบแล้ว อันนี้เรามาเอาอันน่ะหัวใจหัวตัวนี้มันแทกมันได้ อ่าเบิ่งตัวนี้มันที่ได้เท่าไหร่กาย
เขาเจ้าคือยังงงจังไดเนาะ
มาพอดีคือสิโพอยู่ แทกให้มันได้ห้านิ้วเนาะคันสี่นิ้วครึ่งคันบ่พอแท้ๆสี่นิ้วครึ่งหรือว่าสี่นิ้วก็ได้เฮาได้แซกอันนี้มันเนาะ
โดย
คันว่าผู้หยิบเก่งหั่นน่ะสี่นิ้วก็ได้สามนิ้วปลายเดียวน้อยหนึ่งก็ได้คันผู้หยิบเก่งๆหั่นน่ะแต่ว่าตัวนี้เอาเอาห้านิ้วซะห้านิ้วห้าห้านิ้วไปแล้วเจ้าจังมาเจ้าจังมาคิดตัวนี้เนาะคิดนี่มันนี่ครึ่งนิ้ว คันคิดอันน่ะ คิดวันนี้ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วไปเลยเพราะว่าเสียมาเปะซะนี่อ่ะ
โดย บ่ฟ้าวแทรกเคลื่อนบ่
มีแต่คิดตัวนี้ก่อนคิดตัวนี้คิดตัวนี้ก่อนตัดตัวนี้ก่อน จะตัดตัวนี้นี่จะขีดขีดมันเนาะ
ตัดห้านิ้วเนาะ
ห้านิ้วก็ขีดจนสุดพุ่นละ ชำนาญเนาะผู้ใดบ่ชำนาญก็สิขีดครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วไปเลยเนาะคันผู้ชำนาญแล้วก็บ่ขีดก็ได้แต่ว่าขีดทะเลดีนะมันจังอ่ะ เสมอเนาะ โดย มีแต่ตัวนี้เนาะเพิ่นขีดละตัวนี้ขีดตัวนี้แล้วก็มาใส่ตัวนี้ ขีดแต่ละขีดให้มันโทกันนี่
และอันตัวตัวนี้นี่หมายถึงว่าตั้งหลักนี่ต้องมันห่างห่างจาก
แม่นตั้งหลักนี่ บ่บ่ห่างเฮาบ่ให้มันเต่งดูกอันนี้บ่ให้มันเต่งดูกอันนี้คันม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 ออันนี้ลายมันก็หน้าแล้วมันก็นุ่งบ่ม่วนเนาะโดยมีแต่หยิบตัวนี้ตัวนี้สิเลือกกะยามันแต่ว่าตัวขีดนี่เจ้าให้มันซื่อเนาะ
โอ้ให้วิดดูโดยโดยโดย โดยโดยโดย โดย โดยโดย
เกล็ดนี้ก็เอามาเบื้องนี้เกล็ดนี้ปินหน้าเข้าหากันสิเนาะ
โดย
เฮ็ดทั้งสองเบื้องนี้ก็ปินหน้าหาก่อนนี้ออกอ่ะ อันนี้มันหน้าเนาะดอกตัวนี้ตัวดอกตัวนี้หน้ากันมันบ่ได้เฮาเอามาใส่บอนบ่หน้าพี่โดยเพราะว่าตัวนี้ก็หน้าตัวนี้ก็หน้าแล้วมันสิหน้าโพดเฮาต้องเอามาใส่บอนได้หมดหน้าเพราะว่าบ่ให้มันหน้าหั่นนะ
โดย ตัวนี้ต้องหยิบนี่เลยบ่
โดยหยิบไปเลย บ่ต้องย้ำมันโดยหยิบไปเลยเพราะว่าเฮาสิได้หยิบตัวนั้นมาเต่งอีกตื่มเด้
โดย
โดยหยิบตามขีดเนาะขีดให้มันถูกโดย พยายามให้ขีดถูกโดย โดยดูกตัวนี้ก็เอาปินมาทางหน้าสิ
ปิ้น
โดยแล้วดูกตัวนี้ปินเข้ากัน
คุณปิ้นเข้ามาทางนี้เลยห่างกันนี่แหละ
โดย โดยปินเข้ากันตัวนี้ ตัวนี้ปินออกมาพี่ตัวนี้ปินมาทางนี้ ตัวนี้ปินออกทางหน้าตัวนี้เก็ดหน้าดิ
โอ้ โดยโดย
ตัวนี้ก็จังปินเข้าหากันแบบนี้เบื้องนี้ก็คือกัน
โอ้
โดย เข้าหัวเนาะอันนี้เป็นวิธีเข้าหัวโดย
เออ
หยิบให้มันซื้อเลย
วิธีนี้ก็สิโอเคเด้อนี่
โดยหยิบไปเลย
เออเดี๋ยว
โดย ขอไปนี่
อ่า
บันนี้จังหวัดนี้ โอ้ เรามาหยิบตัวนี้ให้มันซื้อมันดูตัวนี้ค่ะเอาขึ้นถึง แล้วก็มาหยิบตัวนี้จับให้มันซื่อๆบ่ให้มันเบี้ยวเนาะ
อืม
เฮ็ดให้มันซื่อๆแล้วก็มาหยิบตัวนี้
เต็งเอาเลยเนาะ
โดยหยิบให้มันซื่อๆ
ง่าย
ฮะ เจ้าไปรีดตัวนี้ก่อนก็ได้
ดีดให้เป็นฟอง
รีดให้มันเป็นของแล้วพับเลยเลยไป
โดย
เลยไปรีดก่อนเนาะมันสิง่ายก่อน
ก็สิง่ายกันเนาะ โดยโดย
รีดที่ละที่ละ โดยผ่านการหยิบชิ้นมาเป็นอะไรความรู้สึก
<laughs> ขอบใจแม่แก้วก่อนอื่น เพราะว่าดีใจหลาย อันรู้สึกเข้าใจง่าย แล้วก็เวลาเข้าแอวหันกะสบาย
อืม
แบบโบราณบ่หยังหันนะกับเวลาหยิบกะโอเคดีโดย
อืม หยิบได้เลยเนาะ L สาม
มานุ่งก็พอดีเลย
L สามสิบ สามสิบสี่
สามสิบสี่
สะโพกสี่สิบเอ็ดครึ่งเนาะโดยเด็กก็สิประมาณนี้เนาะพอดีเป๊ะเลยเนาะเด็กก็ตัวโตก็บ่เห็นเนาะเด็กตัวโตมันก็สิอยู่ในพี่เนาะปลายซ้ายก็ได้ปลายขวาก็ได้อันนี้เพิ่นโตแปดนิ้วพุ่นเนาะอ่าความกว้างความยั่งพอดีเลยเอา
โดย โดย
L อ่าบวกสะโพกห้านซองมาลบนิ้วครึ่งเนาะอยากได้ความกว้างของสิ้นก็สิพอดีเลยโอเคย่างนี่เป็นอะไรย่างเด้
เวลาย่างกับม่วนนุ่ง
อย่างม่วนเดียว
<laughs> ย่างสบาย
ดึงดึงเสื้อลงแล้วก็ลองย่างย่างหมุนหมุนโตบ่
เลย อ่าย่างเด้อ
เด้เวลาย่างมันก็บ่แตกเนาะสิ้นแล้วก็นุ่งม่วนดี
เออ อ่าแล้วปิ้นหน้ากลับคืนนะมีเดียวกลับคืนมาเลยอ่า
เด้ กว้างดีเด้
กว้างดีพอดีเนาะเวลานั่งดูนั่งยองๆลองเบิ่งดูเห็นบ่นี่ดิก็บ่เห็นเนาะมันสิบ่เห็นมันสิบ่เห็นเนาะมันสิอันนั้นเลยโอ
บ่เห็นเนาะอาจจะบ่เห็นเด้
โอเ
เข้าใจง่าย
เค
ค
เลยก่อนอื่นขอบใจแม่แก้วหลายๆทางใจดีทางงามเด้อแม่แก้วนะ
ขอบใจเนาะ โดย
<laughs> ได้สัมผัสตัวจริงแล้ว
โดยมีแต่ว่าผู้ใดอยากอ่าเฮียนเนาะก็คือแม่แก้วเว้าหั่นแหละเข้าไปในโพสต์ที่ปักหมุดแล้วก็แซดเข้าเบอร์แม่แก้วเก้าสี่สองสี่เก้าห้าหกหนึ่งเนาะแล้วแม่แก้วก็สิจัดคิวให้เลยโอเคขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
เลยขอบใจหลายๆเด้อ